ควงแขนกันเข้าพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคู่รักแก้วจริญญาและโทนี่รากแก่นค่ะ เมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ คู่บ่าวสาว งดงามในชุดไทยสุดวิจิตร ในบรรยากาศสุดแสนจะอบอุ่นเรียบง่ายตามความตั้งใจของทั้งสองค่ะ เป็นคู่ที่ดูแล้วอบอุ่นน่ารักมากๆเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยจ้า ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ